สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับ Nutter TV วันนี้ผมก็มาอยู่กับในเกม Roblox นะครับ ก็แมปก็จะมีชื่อว่า สักครู่นะครับ นี่เลย ไม่ใช่ นี่เลย Sword Factory X นะครับ ก็กดเข้ามาก็จะเป็นหน้าตานี้เลย วันนี้ผมก็จะมาสอนนะครับ ไม่ได้มาเล่นให้ดูนะ จะมาสอนเกี่ยวกับเกมนี้นะครับว่า เริ่มแรกมันเล่นยังไงนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็เกมนี้เป็นเกมกดอย่างเดียวนะ กดอัปเกรดอะไรพวกนี้นะ เพื่อให้สูงขึ้นนะครับ ให้ระดับสูงขึ้นแล้วก็อะไรเนี่ย ดาบน่าจะเยอะขึ้นอะไรประมาณนั้นนะ มี damage เยอะขึ้น ขั้นตอนเริ่มแรกเนี่ย มันก็จะแนะนำให้มาตรงนี้นะครับ ก็กดตรงนี้ไปเลยแล้วก็ตั้งค่าตรงนี้ผมก็จะเปิดหมดเลยนะ ก็ไม่มีประสงค์ออกนามอะไรทั้งสิ้น แล้วก็นี่ก็เปิดคูณ2ไปนะ ยิ่งมีคูณเยอะเท่าไหร่ก็เปิดให้เยอะมากเท่านั้นนะ มันจะดีนะครับ ก็ประมาณนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นลดขีดจำกัดธนาคารเท่าไหร่ก็แล้วแต่ การเพิ่มก็กดเพิ่มตรงนี้ไปนะ นี่ก็เปิดหมดเลย โอเค แล้วต่อไปเล่นยังไงต่อ ก็มาเปิดตรงนี้ต่อ มันจะเปิดที่ขยันอะไรอัตโนมัติตรงนี้นะครับ มันก็จะเปิด พอปิดล่ะ ดูสิปิดมันก็จะไม่ทำงานนะครับ เห็นไหม เปิดปุ๊บมันก็จะทำงานปกตินะครับโอเค ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นส่วนของการออโต้คลิกกัน มันไม่ใช่การโกงอะไรหรอก มันก็แค่โปรแกรมช่วยในการคลิกตรงนี้นะครับ ก็สมมติว่าเนี่ยเราคลิกธรรมดามันก็จะอย่างนี้ใช่ไหม ช้านะครับ อยากให้มันคลิกแบบรวดเร็วนะครับ ในคอมนะ ก็ในโทรศัพท์ก็หา น่าจะมีอยู่นะ ในโทรศัพท์ ในคอมผมก็จะใช้เป็นตัวออโต้คลิกตัวนี้นะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ตัวนี้ เริ่มแรกนะครับ ก็จะสอนใช้ว่าใช้ยังไงนะครับ ก็ขั้นแรกเนี่ยมันจะให้ ตั้ง default อยู่ที่นี่นะครับ current location นะครับ ก็กด F6 ไปปุ๊บ มันก็จะคลิกตามเมาส์เรานะครับ เมาส์เราอยู่ตรงไหนเนี่ย มันก็จะเลื่อนตามคลิกไป คลิกนะครับ ก็เนี่ยอยากให้ขัดประมาณไหนก็คลิกรัวๆไปเลย ต่อมาครับ มันก็จะมี คำสั่งต่อไปนี้คือคลิก location ใช่ไหม คลิก location อะไรคืออะไรก็ลองติ๊กไปดูครับ แล้วก็ สมมติว่าเราอยาก mark ให้ดาบอย่างเดียวใช่ไหม มีแมวอะไรเงี้ย มันโดนเมาส์เรา เราไม่อยากให้มันเลื่อนไปมาใช่ไหม เรากดตรงนี้ คลิกหนึ่งทีมันก็จะ mark ตำแหน่งไว้ เสร็จแล้วกด F6 เห็นไหม เราลากไปเมาส์ไปตรงไหน มันก็จะไปอยู่ที่เดิมนะครับแบบนี้ ก็ช่วยด้วย ช่วยในเรื่อง การ อยากกดอันเดิมแบบรัวๆนะครับ ไม่กดอันอื่นเลยนะครับ ประมาณนั้น ส่วนต่อมา ก็จะเป็น คลิก interval นะครับ ก็ เราก็ลองตั้งดูว่ามันเป็นไงนะครับ สมมติอันนี้ละกัน รอดูครับ มันก็จะคลิก 5 เซก 1 ครั้งนะครับ ประมาณนั้น หรือ 5 วินั่นเอง ก็ประมาณนั้นนะครับ ถ้าอยากให้ เป็นเหมือนเดิมก็กดเป็น 100 เหมือนเดิม สตาร์ท F6 ไป นี่ก็กดรัวๆเหมือนเดิม ต่อมาก็จะเป็น repeat นะครับ repeat คืออะไรก็คือ เราอยากจะคลิกอันเนี้ย แค่ จำกัดจำนวนสมมติ 180 จะเป็น 200 ใช่ไหม ก็คลิกไป 20